เย็นนี้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stolas Channel ของเราด้วยนะครับผม แล้วผมบุ๊กนะครับ คลิปนี้เราอยู่ในเกม PUBG Mobile ตานี้เป็นตาที่ค่อนข้างที่จะเดือด แล้วก็สนุกพอตัวเลยนะครับ ยังไงก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆให้ผมนะครับผมมอบให้ผมเถอะนะครับ ก็ก่อนรับชมก็ขอขายของนิดนึงนะครับผมไปกันครับ ร้านรีโหลดเกม เติม UC PUBG Mobile สุดคุ้ม เติมง่าย ตอบไว ปลอดภัย บริการ 24 ชั่วโมง วิธีการเติมใช้เพียงแค่เลข ID และชื่อตัวละครของเรา จากนั้นแอดไปที่ Line @reloadgame หรือทักไปที่เพจ Facebook Reload Game จากนั้นเลือกแพ็กเกจที่เราสนใจ แล้วก็รอ UC เข้าตัวเลยนะครับตะครูก็ได้วะ เอาไง
อืม ไม่ครับ
ไม่ โอ้โห แล้วแต่เพื่อนเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงไปเอาอย่างบะ
สไตล์เราต่างกันไง เรามันสไตล์โยน
<laughs> โอ้โหเรียบร้อยสองซองมันไปกดซองคนละไอ้น้อง
2 4 2 2 4
ลงโพชิงกิมันไกลครับไกลเครื่องบินเกินไปครับเดี๋ยวไปแน่นอนนะโพชิงกิอ่ะถ้ารอดจากตรงนี้นะ
ใช่
มาแล้วข้างบนหนึ่งตัวสองตัวสามตัวหลายอยู่บะ
โอ้โห หวานเจี๊ยบแล้วมั้งนะ แต่ว่าเราน่าจะถึงก่อน
ใครจะเป็นคนกำหนดครับ
อ๋อมันไม่มาว่ะมันไปลอตฮอกว่ะ มาดิครับ มาดิครับป้าหลวงรอฮับอยู่ครับผม
โชคดีผมก็รอดโชคร้ายผมก็ตายแค่นั้นแหละครับ
เพราะว่ามันยังอยู่อ่ะ
ยังอยู่แหละ
เปิดขึ้นมาแล้วกันเนี่ย
ยังอยู่ปะ
มองทำไมประตูมันแบบเปิดเลยวะ ต้องทางนี้เมื่อกี้มี AK ยิง
มีเปิดอยู่รอบประตูอะ ฮัลโหล
ไหน
Enemies ahead!
วิ่งไปพูดแล้วกัน
เจ็บ บอสกะวะ
ว่าไป
มาแล้วฮัลโหลบนหลังคาตัวนึงอะ
Enemies ahead!
วิ่งดูพ้นตัว
Enemies ahead!
โอเค เห็นไรละ
ตรงต้นไม้
จะหมักตัวไส้อะใช่จ้ะ
เสื้อชมพูกะ
มีคนชิดเนื้อหน้าป่ะวะ ไอ้บอส อ้าว
เอาเมื่อกี้ตายเลยนะ
Enemies ahead!
เหลือตังบนก็ อ๋อไปละคนละที่
หุ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ที่อื่นมาแล้วเด้อ
นะ โอเคเสื้อชมพูเจ็บไปละ
อยู่
ชิดหัว
สกู
Enemies ahead!
ไอ้ดูให้เลยไอ้ดูให้เลยเปิดดูหลัง
โอเคไอหันละไอหันตัวละ
ชิดลายบด
นอกตัวหันนอก
Watch out!
ชิดละนะ
Enemies ahead! Watch out!
ชิดน้อง
ตัวเดียวผมได้
ตัวหันนอกไปนะ
Enemies ahead!
นอกละ มีคนอ้อม
Watch out!
ตรงมากไม้บดรถจะมาโจเล่า
โอเค มาละมาช่วยแล้วถอยมาช่วยละ จนก็
โจเล่าหน้าไปเนี่ย
ตัวเดียวน้องเจ็บแล้วบุก
โจขวา มาตัวแล้วขวาไอ้ สวย
เกือบตาย
หน้าเปิดตัว
รอครับน้องปั๊มยา
นอก ปั๊มยาครับ โอ้มีตีใหม่ไหมบดชนไปแล้ว ข้างหลังเจ็บมาก เฮ้ยนึกว่ามันจะจน
บุกหลังมาบุก
Enemies ahead!
เจอก่อน
มาแล้ว
ไอ้เลือดน้อย เก็บของอยู่อะ
นอกกันนะ
มานอก
มานอกเหรอ
สวย ดึงยาก่อนเล่น
เดี๋ยวไปลากก่อน
แต่ตั้งหนุ่มจะขึ้นมาแล้วนะ
ได้
ระวัง สกู3ตัว
โอ้โหมาแล้วบด
เอ้ย
มาเถอะ
ตันอยู่น้อง
เดี๋ยวเรา มันเห็นหรอก ไม่เห็นมันไปฆ่าบาบุญ ยิงได้บด น็อก หน้าคนบด
รอกำเติมยา
ไอ้เล่นขาวบนเลยเปิดไปครบเดี๋ยวเปิดไปข้ามฮะ ระวังหลังวิ่งขึ้นมาจะเด้อ
เจ็บตัวหันโดนไปหนึ่งนัด
เก
หมกสอง อุ้ยมีใกล้ว่ะ
มาเห็นวะ
มอบอยู่อะตัวหันอะ
นอกละนอกละ
สวยเหลือใกล้ไอ้เนี่ย
กลับปิดกลับละ
เนี่ยตัวเนี้ยอยู่ไหนวะอ๋ออันละอยู่หลุมอยู่หลุม
สไนด์ไหนนะ
Enemies ahead!
ซ้ำอันนั้นซ้ำ หลุมเนินให้น้อง
โอเค เดี๋ยวกลับขอกลับฟาร์มกันด้วย นี่สุด
อ๋อลงไปแล้วน้อง ก็ไม่นี่บุก
Enemies ahead!
มากบลอบเดียวไหมมากบลอบเดียว
ก็ไม่
เห็นอะไรละ
Enemies ahead!
แตก ครับลงไปเอาของเลยบุ๊ก ไม่ต้องการก็
แมวเกือบไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ย ข้างบนว่ะบาหาเนาะบาหาเนาะ
โอ้ยฮะนี่
มันอยู่หมู่บ้านนี่
เฮ้ยสองตีเลย ขึ้นไหนอะน้องไปบัทุกแล้ว
จอดเล่นต้นไม้นี่ก็ได้จอดเล่นหน้านี่
โอ้ยฮะนี่น้ำมันมด
เจ็ดเคกูอยู่โคตรไกลวิ่งวิ่งวิ่ง บะตันบะตันนะบะวิ่งบะตัน
เข้าวงบ่ เข้าวงนี่ก็บ่
เออพลัง The Fat วิ่ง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 แบบประตู
<laughs> เปื่อนเจอรถว่ะเฮ้ยไม่ใช่เปื่อนนี่
จริงเหรอ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตาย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 
เอารถมาให้ผม
เอาลูก
<laughs> ขอรถ
เฮ้ยเก็บยาไกเดี๋ยวผมแมวรถเก็บยาเก็บยา
โอเค มันกับมียานี่กะ
รถเราไปไม่ได้ รถเราไปไม่ได้ไปก่อนเลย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 เอาเสือกไปยิงล่อหลังแหมแม่งเอ้ยแม่นไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อน
ฮ่าเฮียเบอร์มีรถกระใจบันได
ฮัลโหล อยู่เนินกับวะเนินฮัลโหลวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่เนิน
จะจอดยิงกะ
บอชอดเข้าวงหาตีเล่นก่อน16 คนก่อนน้อง บ้านนี่ไม่ต้องห่วงมีคนเอาแน่นอน
เออมีชั้นสองขวาสุดอะบ้านขวาสุดอะ <coughs> บ้านเล็กๆครับอบอุ่นดี
ไปบ้านนี้ เอามองนี่ละ เทคตัว มันขึ้นหลังคาได้นี่เนี่ย มันมาโดนหัวบะโทเตอร์
มีคนนอกบนหลังคาใช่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 
Marked a location.
การลงมาแล้วนะน่าอยู่แถวหน้าบ้านเนาะ วงไปบนปุ่นเนี่ยเออว่ะ เดี๋ยวขอบ้านนี้นอกสักคนเถอะไป
สุดจริงว่ะสุดเกิน เบอร์สามมาเอากะ
เหี้ยเบอร์
โอ้ยหานี่
กูต้อง
ช่วยก่อน
<laughs> เราสลิดเป็นนอกตั้นนะ
ช่วยเลย ช่วยยากอ่ะ
ให้ลงจ่วยแม่เนี่ยเดี๋ยวเป็นขับรถวนถอยหลัง
โอ้โหเขาจะมาแล้วเขาจะมาชาติแล้ว
อ่ะ คนอยู่หลังนี่ครบ ชุบเซ็ตขวางสโมกหนีมาได้
เนาะมันวิ่งไปแล้วแวเติมยากันเพื่อน
กำลังเตรียมรถกำลังเตรียมรถไปนะ ขึ้นรถละขึ้นรถกันละ
มาละ
ออกละ มาแล้วมาแล้ว
บอกหมายถึงไอ้มาแล้ว <laughs> ชิงเอาบ้านอ่ะ เล่นเขาได้น้อง
เออขอบคุณนะเด้อขอบวงกันนะ วงเขาอีกแล้ว
อยากให้บอกวงไปหาบ้านบุญเนาะ
นอนนี่นอนนี่
Watch out!
หัวแตก
สวยเอาออกเลย
ทำเด้อ มึงเห็นแล้ววะ
เดี๋ยวเบอร์สามเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออเอาวะเออหมด ซ้ำก็
ปุ่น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 
Watch out!
หายไปสามตัว
โอ้มาโดนหัวปะ เฮ้ยมันนอกเว้ย โดนบ้านไอ้ อยู่ขั้นสามตัวแล้วสาม
ฮะ
สามเฮาสามโอ้โหบ้านสามเลยกะ โอ้ my god
อยากอยู่นะเล่นบ้านอ่ะ ต้องไปอยู่ดีอ่ะ จะออกก็ออกเลยก็ได้นะ พี่ไม่ติด
ตอนนี้เล่นได้อยู่ง่ายเป็นหลุมมัน บายโอ้โห วงเฮา วงเฮาพี่
บ้านในบ้านมี เนี่ย
Enemies ahead!
จะมองยากจัดเลยว่ะ มีสโมกหอมบ้านนี่
นอกแหน่บ้านเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่นว่ะ
Watch out!
ใจเย็นเด้อ สวย อย่าได
เราโจรบ้านนะ โจรบ้านนะเฮาเนี่ย สวย
สายยังมีอยู่นี่
เอ้ยมันต้องยิงใส่มันต้องยิงใส่ โดนเลย สองกันเนาะ
โอเค
ระวังระเบิดเด้อ
ต้ม
อยู่ขวาอยู่ขวา
อืม
มาข้างไหนอยู่ห้องไหนไหมสวย เอา
บอกเลยก็
ออกเลยนี่วะ เฮ้ยมดเหรือที่ไส้ สวย มันวิ่งมากะ
ใช่วิ่งมา
ห้องน้ำสองห้องน้ำสองเลย หลังห้องน้ำหนึ่งในห้องน้ำหนึ่งเนี่ย
ใจเย็นครับรอได้รอได้
วิ่งละ
วงได้เปรียบ
เอาไม่ออกวะ ทางนู้น
สวย
สวย
โอเค สวยมากครับ ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมและกดไลค์กดติดตามให้กันนะ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปละจ้า บ๊ายบายจ้า